สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาพงศธร เด็กชายพงศธรนกขี้ดื้อนะคะ พาไปชมทุ่งนาทุ่งหญ้าค่ะ จับดีๆนะพงศธรเธอจับดีๆนะ จับดีๆนะลูกนะ ไปกันเลย คนบ้านๆหน้าตาบ้านๆอยู่แบบบ้านๆนะคะ อยู่กับธรรมชาติสวยๆค่ะ ยายปั่นจักรยานน่ะ พงศธรหนูจับดีๆนะลูกนะ จับดีๆนะคะ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก พามาดูธรรมชาติ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาค่ะ ทุ่งนาเขียวขจีเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่พาพงศธรออกมาไม่ใช่สิ ครั้งที่สองแล้ว อันนี้วันที่สองนะคะ ที่พาพงศธรออกมาชมทุ่งนา พงศธรเธอตื่นเต้นไหมลูก ฮะ เธอตื่นเต้นไหม ดูลมนะคะท่านผู้ชม ลมพัดเอื่อยๆ เย็นๆ สบายสบาย ลมพัดเย็นๆ มองทุ่งนาข้าวเขียวๆ พงศธร เดี๋ยวเกาะแม่ทำไมแล้ว เอา เกาะแม่ พามาเรียนรู้ธรรมชาติค่ะ อันนี้คือทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้า มานอกคอกนาเนาะ มองไปตรงไหนก็หน้าฝนก็เขียวชอุ่มไปหมดแล้วค่ะ ใช่ไหมพงศธร พงศธรนะนกขี้ดื้อ วันนี้ก็หลุดกรงค่ะ ดีที่ไม่เตลิด ขังกรงไม่ได้ ไม่รู้ก็ออกมาได้เนาะ เก่งอ่ะอัจฉริยะมากเลยเองอ่ะ ท้องไร่ท้องนาค่ะ ฝนทำท่าจะตกแต่ก็ไม่ตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะแต่ไม่ตก ออกมานานแล้วเนาะพงศธร กลับบ้านปะ ยายหิวข้าวแล้ว ตรงนี้คือคลองระบายน้ำคลองส่งน้ำนะคะ ก็จะมี ลูกอ๊อด โอ้โห ลูกอ๊อดเต็มเลย อู้แดงเถือกเลยนั่นนะ ลูกอ๊อดเต็มเลย นี่ดอกไม้ที่สวยค่ะ มีคลองส่งน้ำนะคะ ที่นี่สระบุรีค่ะ มีน้ำไว้ทำนา แต่ก็ไม่ใช่ ฟรีนะคะต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าน้ำมันเครื่องสูบนู่นหัวอยู่นะอยู่คลองระพีพัฒน์นะ ต้องสูบน้ำเข้านาค่ะ อุ้ยปลาลูกคอก เต็มเลยอ่ะ ปลาลูกคอกเต็มเลย แดงเถือกเลย แต่กล้องมันซูมไม่ได้ค่ะซูมไม่ชัด พามานานแล้วค่ะหิว เด็กชายพงศธรหิว ต้องพากลับบ้านแล้วค่ะ อย่าว่าแต่พงศธรหิวเลยยายก็หิวเหมือนกัน
กินนม
กลับบ้านกันนะลูกนะเดี๋ยววันหลังก็มาใหม่เนาะ
เดี๋ยวกลับบ้าน
ไปกลับบ้าน จับดีๆนะลูกนะ ยายหมดแรงปั่นแล้ว กลับบ้านกัน รถมันเอียงลูก เดี๋ยวแม่จับดีๆก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องเนื้อทองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ